สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้วันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2566 ผมจะไปรับ โทรศัพท์มือถือ Samsung รุ่น s23 Ultra ที่ช็อป AIS โรบินสันชั้น 2 จังหวัดร้อยเอ็ดทางร้านมีนัดลูกค้าที่จะมารับ โทรศัพท์ S23 นี่ทั้งหมด 12 คนนะครับ ผมมาเป็นลำดับที่ 1หลังจากรับเครื่องโทรศัพท์เรียบร้อยแล้ว นะครับก็จะไปติดฟิล์มก็จะรีวิวการติดฟิล์มให้ท่านผู้ชมได้ดูด้วย
โอเคค่ะ อันนี้เดี๋ยวคำนวณยอด cashback 3%ใหม่นะคะ เพราะว่าเราต้องหักมัดจำออกไปด้วยจากราคา 41,400 ลูกค้ามัดจำไว้ 2,000 ก็จะเหลือยอด 39,400 39,400 คูณ 3% 1,182 บาทนะคะ cashback 0% 10 24 เดือนนะคะ
ผมสั่งซื้อรุ่น s23 Ultra ขนาดความจุอยู่ที่ 512 กิกะไบต์ในราคาเต็ม 49,900 บาท ผมใช้สิทธิ์เซเลเนตมีส่วนลดอยู่ 8,500 บาท มัดจำไว้แล้ว 2,000 บาท ต้องจ่ายยอดเต็มอยู่ 39,400 บาท ผ่อนบัตรเครดิตตกเดือนละ 1,641 บาท 82 สตางค์ ตอนนี้น้องเขาก็จะทำการแกะกล่อง ออกมานะครับมาดูว่า S23 Ultra ที่รอคอยจะมีความสวยงามตามที่เราสั่งซื้อหรือไม่นะครับ เปิดออกมาแล้วนะครับดูหน้าตา สวยมากนะครับเป็นสี ลาเวนเดอร์สีม่วงอ่อนๆนะครับ สวยงามครับ น้องเขาก็จะตรวจดูมีรอยถลอก ของเครื่องไหมปกติไหมนะครับหน้าตาของเครื่องสวยงามครับ น้องเขาก็จะทดสอบระบบนะครับตอนนี้ ก็จะใช้เวลาในการ ถ่ายข้อมูลจากเครื่องเดิม S22 Ultra ไป S23 Ultra ช่วงนี้ก็ใช้เวลานานพอสมควรนะครับ
สำหรับตัวรุ่นใหม่ตัวนี้นะคะ ก็จะมีอุปกรณ์ในตัวกล่องนะคะ เป็นตัว สายชาร์จนะคะ สายชาร์จตัวนี้จะเป็นแบบใหม่นะคะ จะเป็นสาย Type C จะเป็น C to C สองฝั่งนะคะ ตัวนี้เวลาชาร์จตัวนี้ก็จะเป็นระบบชาร์จเร็ว แล้วก็อุปกรณ์ในตัวกล่องอีกตัวก็จะมีเป็นตัว eject SIM นะคะ เป็นเข็มจิ้มซิมของเรานั่นเองนะคะ แล้วก็คู่มือการใช้งาน จะมีเป็นตัวนี้ เดี๋ยวเราจะมาใส่เคสดูนะคะ ของตัวรุ่นใหม่ตัวนี้ ใส่เคสออกมาแล้วจะเป็นแบบไหน เคสเนี่ยค่ะ อันนี้เคสใหม่ ได้แล้ว เคส UAG ก็จะเป็นแบบการกระแทกนะคะ การใช้งานก็จะ จับถนัดมือนะคะ ใช้งานง่ายขึ้นนะคะ หน้าจอใหญ่ กับเคสอีกตัวนะคะ เคสตัวนี้ก็ เป็นเคสทางช็อปนะคะ จะเป็นเคสใส ลูกค้าที่ซื้อไปนะคะ ตอนที่ช่วงจองนะคะ ก็จะมีส่วนลด 20% นะคะ จากราคา 590 บาทนะคะ ลด 20% ลูกค้าก็จะได้สิทธิพิเศษนะคะ ใครสนใจนะคะ ก็เข้ามาดูที่ AS Shop โรบินสัน101ของเราได้นะคะ หนูชื่อหนันนะคะ ถ้าสนใจติดต่ออยากจะสอบถามข้อมูลนะคะ ก็โทรเข้ามาได้นะคะที่เบอร์ 0811835942 นะคะ ค่ะสำหรับลูกค้านะคะที่ ซื้อเครื่องไปนะคะเป็น s23 Ultra นะคะ ถ้าสนใจติดฟิล์มนะคะ ก็แนะนำเป็นแบบเป็นไฮโดรเจลก็ได้ค่ะ จะมี 2 แบบนะคะ เป็นไฮโดรเจลใส แล้วก็เป็นแบบด้านนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่ ชอบแบบด้านตัวนี้ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ
อืม
เวลาสัมผัสตัวนี้ ตัวหน้าจอมันจะไม่มีรอยนิ้วมือ
อืม
แต่ว่าใครที่แบบชอบลื่นๆ หรือว่าใช้งานง่ายๆ ดูหน้าจอง่ายๆ ก็จะเป็นแบบใส แล้วแต่ลูกค้านะคะที่สนใจนะคะ
แนะนำเป็นตัวด้านค่ะเพราะว่ามันจะป้องกันรอยขีดข่วนได้ดีกว่าตัวใสค่ะใช่
แล้วความสวย
แล้วมันก็จะลื่น smooth กว่าแต่ว่าถ้าฟิล์มใสมันก็จะสีคมชัดกว่าค่ะใช่
อ๋อคมชัด
แต่ว่ามันก็จะไม่ทัดลื่นเท่าตัวฟิล์มด้าน
อืมแต่
ตัวฟิล์มด้านก็จะทัดลื่นกว่าแล้วก็ป้องกันรอยขีดข่วนได้ดีกว่า
ราคาเหรอ
ราคา350 บาท
เท่ากัน
ใช่ค่ะ
ทั้ง S22 กับ
ใช่
S23
ใช่
ราคาเท่ากันใช่ไหม
ใช่ เพราะว่ามันจะสั่งตัดตามรุ่นมันเลยค่ะ
โอเคงั้นเอาด้าน
ใช้เครื่อง ได้ค่ะทั้งสองเลยไหมคะ
ทั้งสองครับ
โอเค
อันนี้จะเป็นเครื่องตัดฟิล์ม
ใช่ค่ะ ใช่โอเค
แสดงว่ามันไม่มีสำเร็จแต่เรา
ใช่ค่ะเขาจะมีแผ่นแบบนี้มาให้ค่ะมีใส่กับด้านแล้วทีนี้เราก็จะเอามาใส่เครื่องค่ะ
สามารถตัด อ๋อเครื่องก็จะทำการตัด
แล้วเราก็จะมาเลือกรุ่นค่ะเลือกได้ทุกรุ่นเลยมันจะมีจอแสดงผลให้เราคลิกเลือกได้
อืม
มีทั้งฟิล์มข้างหน้าข้างหลังค่ะ
อืม
มีทุกรุ่นค่ะ ฟิล์มนาฬิกาฟิล์ม iPad ก็มี
อืม
ใช่
เออดี
แล้วพอเรากดคลิกเลือกแล้วเขาก็จะตัดออกมาตามแบบที่เราเลือก
เรียบร้
ก็จะทำความสะอาด ฟิล์มทำความสะอาดตรงหน้าจอก่อนค่ะแล้วก็ใช้ผ้าเช็ดฝุ่นออก จากนั้นเราก็เก็บฝุ่นค่ะ อันนี้เราก็เอาฟิล์มออกมาค่ะตอนนี้มันจะมีอยู่3ชั้นตอนนี้ เราก็จะวาง ลงไปเลย
อันนี้มันจะลงถึงขอบไหม
ไม่ค่ะตอนนี้มันจะถึงตรงนี้
เหรอ แล้วมันต่างกันยังไงกับฟิล์มกระจก
ตัวนี้จะเป็นฟิล์มยืดหยุ่นกันกระแทกค่ะจะไม่หนาเท่าฟิล์มกระจก
ครับ แล้วถ้า
แต่ว่ามันก็จะทัดลื่นอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันก็จะแบบว่าถ้าเทียบกันกับฟิล์มกระจกมันก็จะแบบว่าไม่ได้เปลี่ยนบ่อยเหมือนฟิล์มกระจก
ก็
แต่ว่าก็กันกระแทกได้ไม่ดีเท่าฟิล์มกระจกค่ะแต่ว่ากันได้ระดับหนึ่งเหมือนกันค่ะ
อืม
เพราะว่าเวลามันตกกระแทกมันก็ช่วยกระจาย แรงกระแทกอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ แต่ว่าคือฟิล์มกระจกนี่มันจะกันกระแทกได้ดีกว่าแต่ว่าความคงทน
ใช่มันจะหนากว่าแต่ว่าถ้าตกก็ฟิล์มก็จะแตก ถ้าฟิล์มกระจกตัวนี้มันจะแบบว่า เขาจะใช้น้ำยาในการติดอะค่ะ
อืมมันต้อง
เราต้องปิดตรงช่องทุกอย่างดีๆอะค่ะถ้าปิดไม่ดีมันสามารถทำให้ ปุ่มพังใช้งานไม่ได้หรือว่าเครื่องเสียได้อย่างเงี้ย นี่ค่ะช่วยแบบว่าถนอมสายตาด้วย
ปกติแล้ว
ให้แสงไม่จ้ามาก
ถ้าใช้ปกติแล้วฟิล์ม มันจะใช้อายุใช้นานประมาณเท่าไหร่ ครั้งหนึ่งครั้งหนึ่ง
อันนี้5-6 เดือนเลยค่ะ6 เดือน แล้วมันก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละคนด้วยเดี๋ยวเราลองใส่เคสดู
อันนี้มีรับประกันไหม
ไม่ได้มีประกันค่ะ062ค่ะ1585125ค่ะร้านอยู่ตรงข้าม JAB ค่ะโรบินสัน101ค่ะ